שלום <laughs> עשיתי וידאו.
וידאו?
<laughs> כן.
למה?
โพสเฟซบุ๊ก
אה.
<laughs> כן. חברים שלי, סליק יודיה, איפה אני עבודה היום, איפה במקום.
בסדר, בסדר.
<laughs> כן, מבסוט.
כל הכבוד.
<laughs> תודה.
כל הכבוד.
כן. วันนี้ไปทำงานโมชาบอื่นนะครับ อันนี้ลีเดอร์เบสไทยแลนด์กำตะกิดเอฟโฟอันนี้โอเล็ก
בסדר גמור. שם הטלפון.
เบเช่วะเอฟเอฟโมชาบดังนูโอเล็ก
מושב אחי עזר.
อ่าเอเฮเซโมชาบเอเฮเซ
מושב אחי עזר.
โมชาบเอเฮเซนะครับ
איפה שהבחור שהגינה בית ההוא חדש.
อาเวเซเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวดูหน้าคนไทยด้วยที่ เป็นรถตู้นะครับ มารับไปทำงานกับแกบ่อยมาก นี่ก็ เป็นญาติเจ้านายเหมือนกันนะครับ <coughs> ทำก้อนยากเหมือนกัน นี่รถตู้ รับส่งเด็กๆอันนี้ห้องเบนซ์ ไปไปทำอะไรฮะตัดแต่งกิ่งต้นไม้ครับ อยู่บ้าน ของ มารับรับผมไปทำที่อื่นอีกทีหนึ่งนะครับ นะ อุปกรณ์ก็ <coughs> อุปกรณ์กู้ชีพ กรรไกร ครับคาด จอบ อันนี้กระเป๋าและห่อกับข้าว คือเส้นทางที่ไปนะครับ อย่าไปเครียดครับกับการทำงาน มีความสุขกับการทำงาน ทุกวันก็ โอเคละ มีบ้างที่เหนื่อยเครียด ส่วนมากก็พยายามมีความสุขกับมัน ดู คล่องมากครับ แกแต่ขับรถคล่องมากคนบ้านนี้ <laughs> เวลาเข้าโค้งมีเทโค้งตามด้วยนะครับ ของพนักงาน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนั่งก่อน นั่งก่อนนะนี่นะ พูดเป็น ครั้งแรกที่ถ่ายวิดีโอครับ ไปกับแกน่าจะ สี่ปีนี้ร่วมสิบกว่าครั้งแล้ว
כדי לנגן מול קהל מצומצם ככל שיהיה.
โอเค
לאחר של התזמורת.